สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึก ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ อยากให้ทุกคนมีความสุข เจอรักแท้ เจอสิ่งที่ดี มีกำลังใจ สู้ในทุกๆวัน เพราะเราจะต้องแบบ ฝ่าฟันกับปัญหา ที่รอทางออก การแก้ไข การเจรจา นะคะ อะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลง อะไรต้องกล้า ต้องตัดสินใจ นะคะ ก็มีคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือหนูๆน้องๆที่มาฟังนะคะ มีกำลังใจในทุกๆวัน เป้าหมายเรามีอยู่แล้ว เรา จะทำอะไร เราจะประสบความสำเร็จอะไร แต่ว่า กว่าจะไปถึงจุดๆนั้นนะคะ มันจะต้องมีพลังใจฮึบๆนะคะ แล้วก็วางแผนแพลนดีๆ รัดกุม ทุกอย่างนะ ให้ไม่ให้เกิดขึ้นอยู่บนความเสี่ยง นะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัว แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ พี่คะส่วนตัวเปิดรับ เดี๋ยวปิดรับไปแจ้งให้ทราบอีกครั้ง แล้วก็ Membership ก็คลิกลิงก์ด้านล่างนี้เช่นกันค่ะ เวลาไลฟ์สดจะได้มาพูดคุยแล้วก็จับพลังงานให้ด้วยนะคะ topic ของเรานะคะ วันนี้มากับอากาศอึมครึมนะคะ ฝนน่าจะตก เร็วๆนี้นะคะ <laughs> topic ของเราวันนี้ต้อนรับเลย นี่เป็นข่าวดีที่สุดแห่งการรอคอยที่จะมาถึงคุณนะคะ เรามาดู Romance Angels ก่อนเลย นะคะ ข่าวดีที่สุดค่ะ แห่งการรอคอยที่จะมาถึงทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุข ในทุกๆวัน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ Soulmate โอ้โห สวยงามมากๆนะคะ To Love ทำไมเป็นเช่นนี้นะคะ Love yourself first สวยงามมากๆเลยนะคะ Soulmate คุณจะเจอ Soulmate ของคุณ To Love ด้วย เป็น Soulmate ที่พัฒนาเป็นรักแท้ หรือเจอรักแท้ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ Love yourself first เพราะคุณจะดึงดูด soulmate ของคุณรักแท้ของคุณเข้ามาด้วยการเคารพตัวเอง เห็นไหมคะ การเคารพตัวเอง self respect เคารพแล้วก็ให้เกียรติตัวเอง และคุณจะดึงดูดความโรแมนติก ความรักความโรแมนติกเข้ามาด้วยจิตวิญญาณแล้วก็ความรู้สึกความหลงไหลตัวเอง หลงเสน่ห์ตัวเอง หลงไหลตัวเอง ปฏิบัติตัวเองดี ดูแล take care ตัวเองดี คุณก็จะดูแล take care คนที่คุณรักที่เป็นรักแท้ได้จริงๆนะคะ เขาคือ soulmate ของคุณ เขาคือรักแท้ของคุณ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณจะได้พบเจอนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือข่าวดีที่สุด แห่งการรอคอยที่จะมาถึงทุกๆคน เดี๋ยวเรามาขอไพ่ทารอตค่ะ ที่จะบอก ข่าวดีที่สุดแห่งการรอคอยที่จะมาถึงทุกๆคนค่ะ 5 ดาบ ราชินีดาบ ตัวตนของคุณนะคะ อาจจะตัดจบทิ้งข้อความจบจากใครบางคนมา ทำให้มีอะไรเก่าๆบางอย่างที่จะกลับเข้ามาคุยกับคุณนะคะ การคุยการเคลียร์ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ตัวตนของคุณเป็นคนที่เก่งมีความเป็นผู้นำเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน ตัดคือตัดจบก็คือจบมีเหตุและผล ไม่ชอบอะไรคลุมเครือ ไม่ชอบอะไรที่มันซับซ้อนวุ่นวายสับสน ตรงๆชัดเจน เลยนะคะ แสดงว่าก่อนหน้านี้มันมีอะไรที่ไม่ชัดเจนเกิดขึ้นทำให้คุณอาจจะตัดจบอะไรบางสิ่งบางอย่างมา และมีอะไรเก่าๆที่จะเข้ามาคุยกับคุณและเคลียร์กับคุณด้วย2เหรียญแล้วก็10เหรียญพลังงานแห่งไพ่ดีมาก การ balance keep your life in balance และปรับสมดุล คุณจะปรับสมดุลตัวเอง มีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็ healing จิตใจของตัวเองได้ดี ตอนนี้คุณกำลังพบเจอ10เหรียญ นะคะ สิ่งที่คุณต้องการคือคุณจะได้ทรัพย์สิน ได้เงิน ได้ทรัพย์สิน ได้บ้าน ได้รถ ได้สิ่งที่คุณต้องการ ความมั่นคง แล้วก็มั่งคั่งในชีวิต และได้คู่ชีวิตด้วยนะคะ ได้คู่ชีวิตที่เป็นคู่ the love เป็น true love จริงๆ เป็น soulmate จริงๆ ถ้าเก่าๆเข้ามาแล้ว ได้คุยได้เคลียร์ ราชินีดาบคุณจะต้องตัดสินใจนะคะ คุณผู้ชายก็เป็นราชาดาบคุณจะต้องตัดสินใจนะ คุณจะต้องตัดสินใจ ให้ดีว่ามันจะไปต่อหรือ ไปต่อได้หรือไม่ได้ ปรับประจูนมันไปต่อได้ไหมนะคะ คุณมีเหตุและผล แล้วคุณก็รู้สึกว่าอะไรไปต่อไม่ได้นะคะ คุณจะตัดสินใจได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าตัดสินใจแล้ว ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่า มีคนที่เป็น true love แล้วก็ soulmate ของคุณรออยู่ เป็นคู่ชีวิตด้วย อาจจะเป็นเจ้าสัว เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนที่มีฐานะดี หน้าที่การงานการเงินที่ดี สามารถที่จะ support ดูแลคุณได้ 2 ดาบ ความรักจริงๆนะคะ เป็นเรื่องของความรักจริงๆที่เข้ามาเหมือนกับว่าคุณจะได้ตัดสินใจ ได้ตกลงตัดสินใจ ว่าจะเป็นยังไงในความรัก ว่าจะเลือกใครด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าบางท่านมาในลักษณะ2คนนะคะ ในเวลาเดียวกันทั้งเก่าทั้งใหม่ หรือคนที่แบบเป็นพลังงานใหม่ทั้ง2คน มีตัวเลือกเข้ามา มีเป็นความรัก คุณจะต้องตัดสินใจ อะไรที่ยังรู้สึกว่ามันยังไม่โอเค ก็ใช้เวลาไปก่อนนะคะ หน้าที่การงาน control ได้จัดการได้ การเงินก็ control ได้จัดการได้ การเงินในอนาคต โปรเจกต์ที่จะทำอะไรไว้ คิดวางแผน plan ให้ดีๆ เพราะอนาคตคุณจะเป็น10เหรียญ ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งด้วยนะคะ เก่งในเรื่องความเป็นผู้นำการคุยนะคะ การสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยตัวเองนะคะ และคุณจะมั่งมีและมั่งคั่ง The Empress เห็นไหมคะ คุณจะเป็นคนที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์ คุณผู้ชายก็สลับตัวตน คุณอาจจะได้เจอความรักครั้งใหม่ ใครที่เป็นโสด เป็นคนที่มีอายุที่แตกต่างกัน เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เป็นคนที่ทางไกลต่างชาติต่างภาษา เป็นพลังงานของความหยินกับหยางที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน มีความต่างแหละแต่มันลงตัว มันมีแรงดึงดูดอย่างที่บอก เพราะว่าคุณรักตัวเอง คุณอาจจะตัดจบอะไรบางสิ่งบางอย่างมา แล้วก็ตอนนี้รักตัวเอง แล้วก็ support ดูแลตัวเองอยู่ เป็น The Empress ผู้ซึ่งพร้อมที่จะมีความรัก พร้อมที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตนะคะ พร้อมที่จะ support เป็นผู้ให้ เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างต่างๆมากมาย ด้วยความที่ตัวเองผ่านเรื่องราวความเสียใจมาอย่างเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อีกสักหน่อย 8 เหรียญนะคะ จงคุณจะเจอ ถ้าคุณจะเจอความรักที่มั่นคงและหนักแน่น ถึงแม้มันจะดูไม่หวือหวาก็ตาม และถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณจะทำ คือคุณต้องการเป็น10เหรียญ หน้าที่การงานการเงิน ขอให้มั่นใจและจงทำในสิ่งที่ทำอยู่ ถ้ามันรู้สึกว่ามันไปต่อได้ มาสร้างงานสร้างเงินได้ และคุณจะเป็น10เหรียญค่ะ คุณจะได้ความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งนะคะ ได้ทรัพย์สินเงินทองอย่างที่ต้องการ Justice อะไรที่ต้องไกล่เกลี่ยขึ้นศาล อะไรที่ ต้องคุยกับคนจะประนีประนอมพูดคุยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครที่รู้สึกว่าจะต้องตัดสินใจอะไร หรือ คุยและเคลียร์อะไรกับใครนะคะ ก็จะได้สิ่งที่ต้องการ ประนีประนอมและพูดคุยกันได้ พูดคุยในทางที่ดีนะคะ ด้วยเหตุและผล ไม่ใช้อารมณ์เลยในการตัดสินใจนะคะ นี่เป็นข่าวดีนะคะ ที่สุดแห่งการรอคอย ความรักเข้ามา ทรัพย์สินมั่นคงก็จะเข้ามาด้วย แต่เหมือนกับว่าต้องหนักแน่นจริงๆ หนักแน่นจัดการ control อะไรได้เป็นอย่างดี และคุณจะได้สิ่งนั้นที่คุณต้องการนะคะ การจัดการการพูดคุยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตาม บางครั้งมันอาจจะสะดุดบ้าง สะดุดต้องคิดต้องอะไรบ้าง แต่มันก็จะจัดการได้พูดคุยและประนีประนอมกันได้นะคะ ขอไพ่นางฟ้าค่ะ คำตอบของนางฟ้า Remain positive นะคะ คิดบวกไว้ Yes ค่ะ มันจะเป็นไปในสิ่งนั้นที่คุณต้องการความรักและทรัพย์สินความมั่งคั่งเงินทองที่จะเข้ามาหาคุณด้วยน้ำพักน้ำแรง นะคะ ที่คุณทำลงไป มาดูไพ่สำรับนี้ค่ะ นี่เป็นข่าวดีที่สุดแห่งการรอคอย คราวนะคะ คุณจะได้รับเกียรติ นะคะ คุณจะได้ เป็นที่เคารพ คุณจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรี คุณจะได้รับ สิ่งที่คุณควรจะได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาคุณ การเคารพกันในเรื่องของราวของความรัก การพูดคุยประนีประนอมในความสัมพันธ์ให้ได้นะคะ จะได้รับการดูแลนะคะ คนที่เข้ามาจะเป็นความรักที่ มั่นคงหนักแน่น เคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณมากๆ เชิดชู marriage ค่ะ นี่คือการแต่งงานนะคะ การแต่งงานกับความรัก love แล้วก็ love ตัวเองก่อน แล้วคุณจะได้ความรักคนที่เข้ามาเคารพแล้วก็ให้เกียรติดูแล take care คุณไปจนถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวการสวมแหวนแต่งงานเห็นไหมเอ่ย ขออีกสักหนึ่งใบ Happiness ค่ะ ขออีกสักหนึ่งใบ Rose ความรักความโรแมนติกเข้ามานะคะ ขออีกใบ นะคะ หาหนทางนะคะ เปิดโอกาสนะคะ สร้างตัวเอง เปิดโอกาสกับตัวเองนะคะ ใครต้องการที่จะมีเรื่องราวปลดหนี้ปลดสิน หรือว่าทางออก เปิดโอกาสที่จะหางานใหม่ หรือว่าทำงานจ็อบงานเสริมที่จะได้เป็น10เหรียญนะคะ มีทรัพย์สินหน้าที่การงานของเราที่จะเป็นอะไรที่มั่นคงในเรื่องของอนาคตนะคะ ไม่มีความเสี่ยงนะคะ แล้วก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อย เปิดโอกาส หาทางหาวิธี โอกาสไม่เข้ามาเราจะต้องเข้าหาโอกาสเอง และเรื่องราวของความรักเหมือนกัน เราก็ต้องเปิดโอกาสที่จะให้ใครเข้ามาเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกของเรา เป็นค้นหาแมทช์กับคนที่ใช่จริงๆนะคะ เพราะคุณจะเจอ true love ของคุณ ที่เป็นรักแท้ของคุณ เป็น soulmate ของคุณ เป็นทั้งชีวิตของคุณเลยทีเดียวนะคะ ความรักความโรแมนติกด้วยโรสกุหลาบนะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋าค่ะว่าได้เลขอะไร เลข 5 นะคะ ขอให้จากวันนี้ไปก็สตาร์ทให้ดีๆที่จะทำอะไร ขอให้ ไม่ไกลเกินฝัน บางท่านอาจจะเจอความรักคนที่เกิดพฤษภาธาตุดิน หรือว่าวันที่ 5 หรือว่าอีก 5 เดือนคุณอาจจะได้พบเจออะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ ในช่วงต้นปี หรือว่าใครที่ plan อะไรไว้เนี่ย ขอให้แบบเริ่มวันนี้แล้วก็ลุยไปนะคะ ต้นปีหน้าก็จะมีข่าวดี เริ่มที่จะคลี่คลายไปแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้พลังงานไพ่ทั้งหมดนี้ประสบความสำเร็จเป็นข่าวดีที่สุดเกิดขึ้นในเร็ววันนะคะ 5 วันก็เร็วไปนะคะ 5 วันก็จะเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ 5 เดือนก็ยังมีโอกาสได้จัดการเตรียมนู่นเตรียมนี่อีกนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนก็มันจะมีอะไรที่ขยับขยายเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตคุณ บางทีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณได้ เอ๊ะ มันจะต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้หรือเปล่านะคะ balance อย่างที่บอกค่ะ ปรับสมดุลความรู้สึกความคิดของตัวเอง สมาธิจะนำมาซึ่งคำตอบ สมาธิจะมาซึ่งคำพูด เหตุและผลที่จะต้องไกล่เกลี่ยที่จะต้องพูดคุยนะคะ งานก็เหมือนกัน งานถ้ามีปัญหามีประเด็น ลดประเด็นและลดปัญหาออกนะคะ ตั้งใจที่จะทำอะไรที่มัน เป็นไปทิศทาง อย่า ก็คือเหมือนกับ ลดปัญหาการขัดแย้งนะคะ สิ่งลบๆมีทุกที่นะคะ ขอให้เรารู้สึกว่าไม่ได้เก็บมันมาใส่ใจ ก็พอแล้วก็สู้ต่อไปในทุกๆวันค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ